ได้ไหมได้ไหมเอ้ามีเสียงแตกกันแล้ว
ไม่มีหาง
เอ้าผมมีหมวกใบเดียวแล้วคนซ้อนจะสวมได้ยังไงอ่ะ
ป.6 ก็ไม่นำน้องเลยได้ค่ะได้ครับ
ได้ไหม คนไม่สวมนี่ผิดมีความผิดไหม เอาใครว่ามีความผิดยกมือขึ้นครับ เอามือลงครับใครว่าไม่ผิดครับยกมือขึ้นครับ ยนต์นะครับควรสวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับขี่และก็คนซ้อนท้าย ปัจจุบันนี้นะครับที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ นะครับผู้ขับขี่นะครับจะไม่สวมหมวกนิรภัยทั้ง คนขับขี่และก็คนซ้อนท้าย นะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับเมื่อหัวเราลงท้ายนะครับหรือรถคว่ำ นะครับ โอกาส ตายก็ส่วนใหญ่นะครับ นี่ตอบแล้วคิดว่าตอบแล้วถูกด้วย3 4 3 4โอเคครับเดี๋ยวไปรับรางวัลจากพี่ขออีกคนนึงครับขออีกคนนึงขึ้นมา โอเค สีแรกคือสีอะไรครับความหมายคืออะไร สีแดงหมายถึงอะไรครับ หยุดรถ
นี่ให้ข้างหน้า
อ้าวตบมือให้เพื่อนครับรับรางวัลครับ สีที่สองครับสีอะไรครับอยากเอาสีอะไรครับ เห็นไฟเขียวแล้ว เราหยุด มีความผิดตามกฎหมายไหมครับ มี เพราะอะไรถึงมีครับรู้ไหมเขียวนะครับจริงๆนะครับถ้าเราหยุดเราก็มีความผิดครับเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนข้อหาฝ่าไฟแดงครับแต่นี่หยุดก็คือเหมือนจอดรถกีดขวางนะครับเหมือนกันนะครับข้อหาทุกอย่างนะครับไฟแดงก็คือหยุดนะครับ ไฟเหลืองก็คือเตรียมจะหยุดนะครับไฟเขียวรถผ่านไปได้นะครับซึ่งทุกสัญญาณมีความหมายทั้งหมดนะครับ ถ้านะครับเราขับรถย้อนศรมานะครับเราขับย้อนศรมา แล้วเกิดไปชนเขา คิดว่า เรามีความผิดไหม แน่ใจ ถูกต้องครับรับมือจากพี่พีทเลยครับ พีทมอบรางวัลให้น้องหน่อยครับนะครับ การย้อนศรนะครับหรือขับรถในข้อหาขับรถไม่ไปในทิศทางเดียวกันกับที่กฎหมายกำหนดนะครับ ก็คือถ้าหากเราขับรถย้อนศรมานะครับ แล้วเกิดไปชนเขา นะครับ ทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ เราไปบอกพ่อแม่เลยนะวันนี้ตำรวจจราจรมาแล้วนะ หนูมีหมวกแต่เราไม่มีกระจกใช่ไหม ไปบอกเลยนะเขาต้องใส่กระจกแล้วนะ ต้องเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์นะ ถามว่าเรามีกระจกดีไหม หนึ่งครับเวลาเราวิ่งนะครับวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยเราจะไม่เห็นรถข้างท้ายถ้าเราไม่ใส่กระจก เราสามารถมองกระจกได้นะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวาว่ารถจะแซงขึ้นหรือว่ารถจะมาตามตูดเราเราจะเห็นถ้าเราไม่มีกระจกปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยว หรือว่าเราจะมองรถข้างหลังเราก็ต้องเอี้ยวไป อาจจะทำให้เสียหลักเกิดอุบัติเหตุได้ นะ คิดว่าผิดไหมเสียงดังไหม เสียงดังไหม เสียงดังไหมแล้ววันนี้กลับไปนี่จะทำไงดีอะ ที่บ้านหรือพี่พ่อแต่งหรือว่าพี่แต่ง พี่แต่งแล้วจะบอกพี่ยังไง โอเคครับตอบถูกใจครับเดี๋ยวน้องมอบรางวัลให้ด้วยครับ นะครับก็อย่าแต่งเลยครับนะครับรถท่อดังครับแต่งรถเดิมๆแต่งสวยดีกว่า นะครับทุกอย่างนะครับอ่ะเรื่องต่อมาครับขอเป็นทางม้าลายครับทั้งคู่นะครับยืนลงมาเลย ถ้ามีทางม้าลาย นะครับ แล้วเราไม่ข้ามทางม้าลายไปข้างด้านข้างทางม้าลาย คิดว่าคนที่ข้าม มีความผิดหรือไม่ครับ ทำไมถึงผิดครับ
เพราะว่า ถ้าข้ามทางนี้ไปรถ
แล้วถ้าชนไปแล้วเนี่ย เขาจะรับผิดชอบเราไหมครับ <laughs> รถคันกลางหยุดแต่คนรถคันขวาสุดไม่หยุดอย่างเงี้ย ก็เกิดเหตุทำให้ตายครับท่านชนคนท่านต้องรับผิดชอบการท่านจอดรถทับทางม้าลายก็มีความผิดนะครับ โอเคครับ